สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง วิชแคด ไดโน และครั้งนี้เราจะมาบอกประวัติเกี่ยวกับไดโลโฟซอรัส เป็นยังไงไปดูกันเลย ข้อมูลนี้ผมเอามาจากวิกิพีเดีย และช่อง YouTube ช่องเลโทเปีย ก็ไปติดตามให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับ ไดโลโฟซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะเด่นนั่นก็คือหงอนสองคู่ คือไดแปลว่าสอง ในภาษากรีกโรมัน โลโฟน่าจะแปลว่าหงอน ส่วนซอรัสก็กิ้งก่าก็คือกิ้งก่าสองหงอนนั่นเอง เขาสันนิษฐานว่าหงอนมันเอาไว้สำหรับดึงดูดตัวเมีย เจ้าตัวนี้ค้นพบที่ทวีปอเมริกาเหนือในต้นยุคไตรแอสซิก ประมาณ 208 ล้านปีมาแล้ว ความยาวประมาณ 6-7 เมตร แต่ที่เห็นในจูราสสิกพาร์คตัวเล็กๆนะไม่ใช่ น่าจะเป็นลูกมันมากกว่า แล้วก็พวกนี้มีฟันเอาไว้สำหรับฉีกเนื้อ ไม่ได้เอาไว้สำหรับขย้ำหรือบดกระดูก เพราะกะโหลกมันค่อนข้างเปราะบาง และฟันของมันก็คล้ายกับพวกสไปโนซอร์ด้วย ไดโลโฟซอรัสคนคิดว่ามันจะพ่นพิษได้และกางแผงคอได้ ซึ่งมันไม่น่าใช่เลย ที่เห็นในหนังมันอาจจะเป็นไดโลโฟซอรัสตัวเด็กที่ไปกินพิษแล้วก็คายออกมา อาจจะเป็นไปได้ ส่วนแผงคอมันอาจจะมีถูกตัดแต่งพันธุกรรม ก็ที่นั่นเขาตัดแต่งพันธุกรรมไดโนเสาร์อยู่แล้ว แล้วก็ ในสมัยนั้นไดโลโฟซอรัสถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่มาก แต่ถ้าเทียบกับยุคหลังๆมันก็ตัวเล็กแหละ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไดโลโฟซอรัสไม่ได้มีกรามที่แข็งแรงมาก มันน่าจะเป็นนักกินปลาเหมือนพวกสไปโนซอรัสมากกว่า และมันก็มีความปราดเปรียวว่องไวด้วยกระดูกที่เบา จะทำให้มันสามารถไล่จับเหยื่อได้ในบางครั้ง แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วย ถ้าคิดว่าคลิปของผมต้องเพิ่มอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ ลาก่อน